สวัสดีครับ พบกับ EngineerBaanbaan อีกครั้งนะครับผม วันนี้นะครับก็จะมี วงจรเล็กๆน้อยๆนะครับ มาฝากนะครับ ไว้สำหรับปรับปรุงเครื่องจักรนะครับ เป็นวงจร ตรวจเช็ค Product นะครับ เพื่อ หยุดเครื่องแล้วก็ run เครื่องนะครับ เช็ค Product ว่าถ้าเกิดมี Product เข้ามาให้เครื่องเดินนะครับ ถ้าเกิด Product หมด ให้เครื่องหยุดนะครับ โดยมีการหน่วงเวลานะครับ หน่วงเวลาว่า Product เข้ามากี่วิ ให้เครื่องทำงานนะครับเป็นการ safety นะครับ บาง บางเครื่องจักรเนี่ย อาจจะทำให้ ให้ Product เสียหายนะครับ ถ้าเกิดว่า ไอตัว Product นั้นมาไม่เต็มลายนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ โดยเราก็จะมีเซ็นเซอร์ตัวหนึ่งนะครับ ตรงนี้ ไว้ตรวจเช็คนะครับ ไว้ตรวจเช็ค Product ที่วิ่งเข้ามานะครับ อ่าแล้วก็จะมี รีเลย์นะครับ แล้วก็ timer สองตัวก็คือ หน่วงเวลา หน่วงเวลาเดินเครื่องนะครับ แล้วก็หน่วงเวลาหยุดเครื่องเมื่อไม่มี Product นะครับ เมื่อเซ็นเซอร์ไม่เจอนะครับ ไม่มีสองอัน ส่วนรีเลย์ตัวแรกก็จะเป็น เป็นตัวเช็คเซนเซอร์นะครับ ตัวนี้ก็ต่อตรงมาจากเซนเซอร์เลยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ ลักษณะก็ ตัวนี้ อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นตัว ตัวไปสั่ง สั่ง run สั่งหยุดเครื่องนะครับ อาจจะเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ จะเป็น dry contact นะครับ ก็จะมีสัญญาณ dry contact ตรงนี้นะครับ เราก็ไปตัดเอาสัญญาณมาได้เลยนะครับ จาก จาก coil max หรือว่าจาก จากสัญญาณอินเวอร์เตอร์สัญญาณ run นะครับ มาดูลักษณะการทำงานเลยนะครับ เมื่อ เมื่อมี Product เข้ามานะครับ ก็จะหน่วงนะครับ ตาม timer ตัวที่หนึ่งนะครับสมมุติว่า นี่นะครับ มือผมเป็น Product นะครับ timer อันนี้จะเป็นหน่วงปิดนะครับ ถ้าไม่มี Product ถ้ามี Product นี่นะครับ ก็จะหน่วงตัวนี้ แล้วก็ run เครื่องจักรนะครับ ตัวนี้ก็จะ on นะครับ ถ้า Product หมดก็จะไม่หยุดทันทีนะครับ Product หมดก็จะ run ไปสักพักหนึ่งนะครับ run ตามตัวนี้นะครับ หมดปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับ เครื่องยัง on อยู่ ปุ๊บเนี่ยเราก็ปรับ timer ตรงนี้ได้เลยนะครับ วงจรผมจะเอาไว้ ตรงท้ายคลิปให้นะครับ เป็นวงจรเขียนมือนะครับ อาจจะไม่สวยนะครับ แต่เอาไปใช้งานได้นะครับ อันนี้ผมก็จะเอาไปติดตั้งให้ลูกค้านะครับ เป็นวงจรง่ายๆนะครับ สายก็ยังไม่ได้เก็บนะเดี๋ยวเก็บสายอีกนิดหน่อย ก็เอาไปแปะในตู้ได้เลยนะครับ ไปยึดหัวท้ายอย่างนี้ นะครับ หรือว่าใครมีพื้นที่ว่างก็เอาไปเกาะได้เลยนะครับ รีเลย์สองตัว timer สองตัวนะครับ เป็น เอ็ม วาย สอง หมดเลยนะครับ เอ็ม วาย สอง คือสอง contact นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า product มา เครื่องเดิน เดินไปจน product หมดปุ๊บ เครื่องหยุด อ่า ประมาณนี้นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ เอามาฝากเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ใครไม่เข้าใจหรือว่า หรือว่าไม่เคยต่ออะไรก็ทักมาสอบถามได้นะครับ ทักมา คอมเมนต์มาก็ได้นะครับ หรือว่าจะ add ไลน์มาถามก็ได้นะครับ อันไหน ไหนบอกได้ก็จะบอกนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็จะนำสาระเล็กๆน้อยๆแบบนี้มาฝากเรื่อยๆนะครับผมสำหรับสายงานช่างสายงาน automation diy อะไรพวกนี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ